ยกมือ
Action.
การพักเหนื่อยเรื่องเหนื่อยนะครับจากการเลี้ยงแพะมาแล้ว ชีลองฟาร์มได้สั่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางเราหลังจากที่กลับมาจากการเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแกะ
กับแกะกับวัวนะคะ เลี้ยงหลายอย่างนะคะ หมูกี้ก็มีนะคะ
เหนื่อยแล้ว
วันนี้เราเหนื่อยมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะให้รางวัลกับตัวเอง
รางวัล
โดยที่เราสั่งมาจาก Lazada นะคะ
ดูอะไรอะไร
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอะไรที่เราสั่งมา
แกะของดูกันเลย
นี่นะคะ เรามาแกะกล่องกัน อันนี้อะไรเนี่ย
ปั๊มลม
ปั๊มลม
อันนี้ปั๊มลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรอยู่ในนี้ เราให้รางวัลชีวิตนะคะ หลังจากที่เราเหนื่อยมากๆนะคะ
กันไกลอะ
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะว่าทางเราสั่งอะไรมา ทางเราสั่งมาจาก Lazada นะคะ
ในช่วงสิบสองสิบสอง
ในช่วง สิบสอง สิบสอง นะคะ จะได้ลดราคาลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอะไรที่เราสั่งมานะคะ จะได้สบายสบายขึ้นนะคะ
ในราคา
อันนี้เป็นความขี้เกียจนะคะ ที่สั่งมานี้ เป็นความขี้เกียจล้วนๆ นี่นะคะ เห็นยังคะ
เบาะลม
อันนี้ก็จะเป็นที่นอนลมนะคะ
ที่นอน
เราสั่งมาสองชิ้นสองชุดนะคะ
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออินเทค
อินเทค
ยี่ห้อ intex นะคะ
เอาเอาสองอันมาเลยเอาสองอันมาเลย
นี่นะคะสองอันนะคะ สอง สองชิ้นนะคะ
สองอันมาตั้งโชว์เลย
ให้ลูกสาวอันหนึ่งนะคะ
เอาสองอันมาตั้งโชว์เลยเอาออก
สองชิ้นเลยนะคะ ขนาดหกฟุตนะคะ
ในราคา
หกฟุต หกฟุต ในราคาเดี๋ยวดูราคาก่อนนะคะ อันนี้มันอยู่ในช่วงลด สิบสอง สิบสอง นะคะ ก็จะได้ลดไปอีก ชิ้นละนะคะ
เอากล้องออกไปไกล
แต่ติดแล้ว
เฮ้ย ยุ่ใส่เลย
ค่อยกัน
เดี๋ยวนะคะ หาราคาก่อน เราก็ลืมแล้วเนาะ
แล้วติดค่อยกัน
ราคาชิ้นละ หกร้อยแปดสิบสาม บาทนะคะ เราสั่งมาสองชิ้น
ปกติก็
หกร้อยแปดสิบสามแต่ทีนี้
ปกติก็แปดร้อยเก้าร้อยบาท
ราคามันลดอีกนะคะ สิบสอง สิบสอง จะเหลืออยู่ที่ หกร้อยสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ แล้วก็จะมีปั๊มลมไฟฟ้านะคะ สามารถใช้ได้ทั้งรถ รถยนต์ก็ได้ใช้สำหรับที่นอนนี้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวปั๊มลมให้ดู
หกฟุตนะคะ
ขนาดสองสองร้อยคูณ
ขนาดก็จะอยู่ที่ สองร้อยสาม คูณ ร้อยแปดสิบ แปดสิบสาม คูณ ยี่สิบห้า เซนนะคะ intex นะคะ ที่นอนเป่าลม หกฟุต เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะปั๊มลมให้ดูนะคะ
สองดอกสองดอกออกสองดอก
แป๊บเดียว stop กัน
หน้าบ้าน มีลังกาด้วย
มันก็อย่าไปไกลแค่วัน
เป็นอย่างไร
นี้พูดเพิ่มก็
มันก็ทายไปที่เนี่ยตอนเนี่ย
ท้ายไปเลยเปิดเลย
ทายไปเลย
เปิดวิดีโอแล้วไม่อยากบอกโอเคโอเคอยู่เนี่ย
เอาก็บบอกเลย
โอ้ยยัง โอ้ย
อันนี้กำลังแกะปั๊มลม
อันนี้เรากำลังจะใช้ปั๊มลม ปั๊มที่นอนให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เขารีวิวเอารถเหยียบเลยนะคะเนี่ย
โอ้ my god
เอารถปิกอัพ เหยียบย่ำเลยนะคะ ใน ใน Shopee นะคะ ในช่อง อ่าเป็นไงวะ
ช่องในทีวีแหละ
ในทีวีอะค่ะ
ทีวีไดเรก ทีวีไดเรกโชว์
ทีวีได้เล็กอะเนาะเขาจะมีรีวิวให้ดูนะคะ เฮ้ยมันมันถึกทางหรือเปล่าเนี่ย
แล้ว
หัวมันจมลงเนี่ย
มันไม่แน่นของมัน
วันนี้เราก็ได้มันมาฝากน้องๆแพะด้วยนะคะ ไปเลี้ยงวัว
นี่กำลังต่อปั๊มลม
ยังดูดูแม่ง
อันนี้เรา อันนี้กำลังต่อปั๊มลม ใช่ใช่ปั๊มลม เปิดเปิดสองล็อกล็อกสองล็อก
นี่นะคะ
มาต่อเราบอกว่ามึงเปิดเลยเปิดเลย
นี่นะคะ การเป่าลมนะคะ
ต่อปั๊มลม
เรากำลังต่อปั๊บลมเป่าที่นอนนะคะ ต่อถูกบ่เนาะ
หัวอะไรบุญ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราต้องลองก่อนทุกอย่างต้องลองก่อนนะคะ ลองผิดลองถูกนะคะ
สั่นสั่นมันเนี่ย
อัดนี่
สต็อปไปก่อน
จะได้นอนบ่นอเนี่ย
เรียบร้อย
มันจะนอนอะไรเฟียบแฟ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 บอ่ะ
เขาก็มีจุกล้มกัน
ถอดเลยถอดปลั๊กปลั๊กผมมาเลยถอดปลั๊กผมมาเลย
เขารถเหยียบเหรอ
ถอดมาเลย
มัน
ถอด
นี่
เลยแฟบ
ทั้งสองเลย
คือมันนี่คือรีวิวหรือเปล่า
พ่อลองเอารถเหยียบบน
แล้วต่อต่อปลั๊กไปเราเสียบก็แล้วก็ต่อมาเลย
นี่นะคะ ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว
ว่าอะไรนะ
ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้ว ตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กปั๊มลมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเอามือเฮ็ดขึ้นเอง
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
สั่นไปสั่นไป
มาดูมาดูกันเลยนะคะ ดูเลย อันนี้ที่นอนของเรานะคะ หลังจากที่เราเหนื่อยมากมามากแล้ว
โอ้จะดึงดูเลยมัน
เราจะได้สบายได้นอนสบายสักทีนะคะ วันนี้ เอา
ดึงดูไว้พยาบาล มันคือปีนได้นี่ขึ้นเลย
ตอบก็ตอบมา
ทั้งใดขึ้นนะ
ขึ้นแล้ว
โอเค
เนี่ย
ขึ้นแล้วไปขึ้นแล้ว
ขั้นตอน ขั้นตอน มีนะคะ คู่มือขั้นตอนการทำต่างๆมี
อ่านอ่านก่อนครับถึงจะ
ข้าวขวดหลาย
แล้วก็
น้ำไหล
<laughs> อันนี้ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ เพราะว่าที่นอนมันใหญ่นะคะหกฟุต
อะไรนะ
ต้องใช้เวลานานอยู่นะคะ
ไหนใครไหนใคร ไหน ตาม ที่ร้านขนาด สองร้อยสามคูณร้อยแปดสิบสาม
ขนาดหกฟุตนะคะหกฟุตหกฟุต
นอนได้สองคน
โอ้ย
ขั้นตอนต่างๆจะอยู่ในคู่มือนะคะ อยู่ในคู่มือนี้นะคะ การประกอบ
อ่านคู่มือก่อน
การเป่าลมอะไรอยู่ในนี้นะคะ
คือที่อยากก็อ่านคู่มือก่อน อ่านได้บ่อย
งงเลย
ต้อง
นี่มันจะดี
ต้อง ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ
นี่นะคะกำลังขึ้นแล้วนะคะ
ต้องใช้เวลาหน่อยรอสักหน่อย
ต้องใช้เวลาสักพักนะคะเพราะที่นอนมันใหญ่มากเลยนะคะ
อันนี้คือราคามาราคาหกร้อยกว่าบาทหกร้อยสิบห้าบาท
หกร้อยสิบห้าบาทนะคะเนี่ย
พอกัน
กระเป๋าเจ้าหน่ะกระเป๋าเจ้า แซว
อุ้ยเสียงมันจะยากมาก อุ้ย
บอกแล้วสุดเป็นรวด
ย่านทุบอ่ะ
สุดเป็นรวดมันแค่นั้น
หัวแตกหัวสิ หัวแตก
เดี๋ยวนอนร้องให้ก็มูก็ได้เพื่อความมั่นใจ
อุดบ่ได้ติ
เดี๋ยวแล้วอุดสองชั้น
มันมีแนวอุดอยู่ด้วย ถือแล้วล่ะด้านนี้เหรอขึ้น
มันร้องนอนบ่
เปลี่ยนจุดเลยปะ
น้องไปลำแปรยุ่นมันแน่นกันกันเจ็ดเพิ่งเปลือกไปอ่ะ
ชิมมาทันเพิ่ง
ร้อยแปดสิบสามคูณสองร้อยสามคูณยี่สิบห้าเซนความหนา
ความสูงความสูง
สูงร้อยแปดสิบสาม
กว้างคุณยาวคุณสูง
บอล
เออสูงยี่สิบห้าเนี่ย
คือความความหนาวเหรอ หนา ที่หาเซน
กว้างร้อยแปดสิบสามสูงยาวสองร้อยสาม สองเมตรสาม
ไปได้ได้
เดี๋ยวหัวเขาไปเนี่ย
พอแล้วบอก
เอาแล้ว
ไม่ขันนี้
มันนักถูกมาก
พอแล้วป่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาบ่
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวอย่าง
วันนอนผู้เดียวเลย
ได้ป่ะล่ะ
น้อย
เอาลองกันเลย
ลองมึงด้วย
เอาเรียบร้อยอย่าง
ลองลองมึงด้วย
เอาเรามานอนเลยทีนี้
เนี่ยลองมา
โอ้โห
อันนี้เรามาลองเลยทีนี้
ปืนห้องน้ำมันแตก
ลอง
ยาแตก
ที่นอนขนาดสอง
โอ้
ตามานอนดู
ที่นอนขนาด
มาลามา
นอนดีวะนอนดีจะสร้างเอง
สองคน
มันก็เป็นจังซี่
ไม่
ปิดตัวใดวัน
นอนข้างข้างคอเลยเลย ตกแล้ว
ออกไปดิ
นอนนอนยายขัน
มาไหนยะคะ
นอนเลย
ลองมึงเนาะ บอกภาพไปไม่หลาย
โอ้ยมันเป็นร้อนไงแท้
เดี๋ยวขันไปบังกล้องโอ้ย
ว่าเป็นสบู่เป็นหญิงหรือ
ไม่บังกล้อง บังกล้องตลอด
งานต่อสายนี่กล้องตก
ตอนนี้เรากำลังลองนอนนะคะ
เราไว้ไล่ไปทั้งนี้
วันนี้ให้คุณยายมานอนด้วยนะคะ
เห็นนั่นนั่นหลัง
สามคนนะคะตอนนี้
คนก็ยังนอนได้เลย
โอ้ยมันเป็นนักขี้
ไอ้เสียงที่เขา
ใจลุกลง
หนักหลาย
อันนี้เด็กๆไม่เคยเจอของใหม่นะคะ
ของเล่น
ของเล่นชิ้นใหม่
ของเล่นชิ้นใหม่ของชีลองฟาร์มนะคะตอนนี้
โอ้นอนดีอยู่ดอก
ดีกูมา
นอนดีอยู่
โอ้สบายมากเลยนะคะ
จ้า มันมันแบบมันดีตรงที่แบบ
นี่
มันเป็น
ใครต้องการ
อันนี้
มันน่ะเป็นร้อนเป็นร้อนนี่แหละเนาะ
ที่ Lazada เลยนะคะ
ถูกมากๆเลย
มันเป็นร้อนเป็นร้อนหลัง
ถูกจริงๆนะคะ ถ้าอยู่ในช่วง สิบสอง สิบสอง นะคะ
มานี่ไว้มันใส่ข้างหลัง
ลองจนเจ้าปีใหม่
ไว้
กูว่ามันยัดแน่น
แล้ว
ผมต้องนอนไลน์
พูด
แล้วก็ช่วงปีใหม่อีกนะคะ
นี่
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะสบายมากเลยค่ะ
แม่ ไม่ผู้ใดนอนไลน์นี่ดอก
ยี่ห้อยี่ห้อ
ยัดแน่นไปหน้อยนึง
ไม่ปวดหลังปวดเอวนะคะ เพราะทางเราปวดหลังปวดเอวมากเลยนะคะ
ยี่ห้ออย่าง
ยี่ห้อที่เราใช้นี่ก็จะเป็น
แล้วมันก็เป็นมันก็เป็นตอนเป็นร้อนแต่มันว่ามันมันนิ่มเป็นไดมันเป็นตอนอยู่
intex ค่ะ รุ่นคิงนะคะ ที่เราใช้นี่จะเป็นรุ่นคิง
นะ
เป็นพิเศษ
ไม่บอกมันเป็นจังใด
พอลองนอนสิ
ขนาดใหญ่นะคะ ขนาด
มันเป็นร้อน
เขาให้นอนสองเรานอนสามนอนสี่ได้นะคะ ได้
มันสีได้
นอนสี
สี่คน
เอ๊ะพันตีนเปียกน้ำอ่ะ
นอนสี่ได้ นอนสี่ได้เขาไปคิดนอกเลยละ
เอ๊ะพันตีนเปียกน้ำ
ใส่
โอ้
เอาน้ำใส่
ตามมันแหวงดอกตามมันแหวงดอก
ตีนเปลือกเพียดพริกกะมี
ใส่
โดนน้ำไม่เป็นไรนะคะ เอาผ้าเช็ดได้ค่ะ ไม่เป็นไร
ออกเลยออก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 
ไม่มีการเสียหาย
เนี่ยหายไปไล่หายไปไล่
ไม่เป็นไร
บุญกูว่าหอดดอก
เนี่ย
มันบ่ได้
กูหอดไปไหนหอดแล้ว
เอาบัน บันปิด
มันนอนไรนี่
นอนได้
เออ
ข้าว
เออ
เนี่ย
บรรยากาศ
โอ้ย
ใครสนใจก็สั่งได้ที่ Lazada นะคะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ
บอลลง
เจอกันใหม่คลิปหน้า
Say hi
เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
กล้อง
ปิดแค่กล้อง
สวัสดีค่ะ
ให้ปิดกล้องเลยเนี่ย
ไม่จะติด
ไปปิดกล้อง
เด็กเด็กหนาเลยไม่ได้
ไป
กินหนากินหลังเลย
ถือ ถือเคียงเลย
บ้านนี้เป็นยังมะฮาว
เอารถมันยังกล้อง
สบายมากๆเลยนะคะ สุดยอดค่ะ